สวัสดีครับผม Dr.Rails นะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนคลับชาวระบบรางทุกท่าน วันนี้ผม Dr.Rails นะครับออกหน้างานอีกหนึ่งวันสถานที่เก่าแต่เวลาใหม่เดือนใหม่นะครับผมวันนี้อยู่ที่สถานีปางป๋วย ซึ่งเมื่อตอนเช้าเนี่ยเดินทางไปตรวจงานนู่นในหุบเขานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีภาพและบรรยากาศที่นะร่มรื่นนะครับ วันนี้อากาศดีมีเมฆนะครับ ผมแดดไม่จัดมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี ภาพบรรยากาศความสวยงามของทาง อะไรยังไงนั้นติดตามได้ในคลิปของวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอให้กับทุกๆท่านได้พบกันนะครับผมกับเรื่องราวบนรางบนทางรถไฟสายเหนือครับ เป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปชม กันนะครับในคลิปว่ามีที่ไหนสวยงามบ้างและภาพเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ